สมุนไพรรากสามสิบ หรือสาวน้อยร้อยผัว ช่วยลดระดับไขมันในเลือดและ ลดน้ำตาลในเลือด ของคนทั่วไปและคนที่เป็นโรคเบาหวานและความดัน เป็นสมุนไพรกระตุ้นอารมณ์ทางเพศหากท่านใดที่ไม่มีอารมณ์ทางเพศเลือกใช้สมุนไพรรากสามสิบสาวน้อยร้อยผัว
สวัสดีครับ คนสัญจร Channel นะครับผมก็
สวัสดีครับ
<laughs>
โจฮักนะสารคาม
บรรยากาศดีๆนะครับ ช่วงเช้าๆก็ สุดยอดบรรยากาศก็ต้นไม้นะดอกอะไรนี่เหลืองๆเนี่ย
อ๋ออันนั้นก็คือนะครับเอออังกาบหนู
อังกาบหนูก็เริ่มออกดอก
ครับผม หน้านี้
ก็สุดยอดครับ ก็ สองช่องเราก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องบำรุงกำลังบำรุงอะไรเกี่ยวกับผู้ชายมาเยอะ
คืออย่างนี้นะคนสัญจร
อืม
อ่าไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายสมุนไพรชนิดนี้ใช้ได้ทั้งนั้นเลย
เออ
นะครับ
สุดยอดเลยครับ
และ และที่เราจะมาพูดกันว่า
อืม
อ่าพอเข้าสู่วัยอ่าประจำเดือน
ใช่ใช่ว่า
มีปัญหานะครับก็จะหมดอารมณ์ทางเพศวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับนะครับ
ใช่
คือ เรื่องของอารมณ์
อ่า
นะครับ
เรื่องของการผิดปกติของประจำเดือนในเพศหญิง
นะครับผม คือจริงๆประเทศอินเดียเอาเล่าให้ท่านผู้ชมเขาฟังดิ
อ่าในอินเดียนี่เขาก็ใช้นะครับตัวนี้ <coughs> เขาก็ใช้ไปเกี่ยวกับกระตุ้นอารมณ์ของทั้งหญิงและชาย
ครับ
เออ เขาในอินเดียเขาก็ใช้
อันนั้นคืองานการวิจัย
ใช่ของเขาด้วย
คืองานการวิจัยแล้วก็เขาก็ใช้มาเนิ่นนาน
อืม นานแล้วด้วย
นะครับผม
คือของไทยเราก็ใช้มานานนะ
อ่าฮะ
เออ อย่างหมอพื้นบ้านโบราณโบราณเนี่ยก็กล่าวกันมาเยอะ
คนสัญจรมันมีอย่างนี้นะแฟนคลับเนี่ยเขาจะโทรมาเขาบอกว่า
อืม อ่า
เมื่อคืนนี้เพิ่งได้คุยกันเมื่อคืนนี้
อ่าอ่าครับ
อารมณ์ไม่ค่อยมี
ผู้หญิงใช่ไหม
ทั้งผู้หญิงผู้ชายนี่แหละเรามีเรามีเคสนี้เยอะ
โอ้นี่เคส
มีเคสนี้เยอะมาก
คือสำหรับวัยสี่สิบขึ้นมาเนี่ยเนาะ
ใช่
สี่สิบขึ้นไปเนี่ย
เขาเขาบอกว่าอารมณ์ทางเพศไม่มีแต่ทีนี้เรามาคิดว่ามันก็ต้องมีตัวช่วย
อืม ใช่ใช่มันต้องมีตัวช่วยบ้าง
มีตัวช่วย
เพราะว่าอย่างเช่นผู้หญิงก็จะ อารมณ์แปรปรวนเกี่ยวกับประจำเดือนมามั่งไม่มาบ้างมาน้อยมามาก ก็ทำให้อารมณ์เสียไป
เรามาสรุปกันไหมอ่าสรุปเกี่ยวกับสรรพคุณส่วนวิธีการต่างๆเราค่อยมาแนะนำกันนะครับ
อืม เออ ใช่ครับผม
สรรพคุณ วันนี้นะครับเราจะเสนอแค่ไม่กี่ข้อนะครับ
ครับผม
ก็คือสมุนไพรที่ว่านี่ก็คือคนสัญจร
นี่ครับ
หยิบมาแห้งๆก็ได้นะครับผม
หยิบแห้งๆนี่รากสามสิบครับ
หรือสาวน้อยร้อยผัวนะท่านผู้ชม
ร้อยผัว รากสามสิบก็หมอยาพื้นบ้านเราก็เรียกให้จำง่ายแล้วเนาะ
ครับผม
สาวน้อยร้อยผัว <laughs> คือบำรุงสตรีให้แบบ มีอารมณ์ฟิตเปี้ยปึงปังตลอด
ใช่
อืม
นะครับผม
แล้ว แล้วก็เขายังช่วยบำรุงเลือดของสตรีด้วย
ครับผม
นี่สาวน้อยร้อยผัวหรือว่ารากสามสิบอืม
อ่าฮะ
ในอินเดียเขาก็โอ้เขาก็เข้าใจไปวิจัยเนาะ
ครับ
อืมก็สุดยอดนอกจากว่าเรื่องกระตุ้นหรือว่าบำรุงอารมณ์ทางเพศทั้งหญิงและชายแล้วก็ มีส่วนอื่นไหมแก้ไออย่างเงี้ย
ก็คือเอ่อถ้าถ้าเรื่องของผู้หญิงเนี่ยก็คือว่าอ่าพวกที่อกเล็ก
อื
อกเล็ก
มใช่
อกเล็กคือมันเป็นสมุนไพรที่ไปปรับฮอร์โมนต่างๆนะครับ
เออคือ
การกระตุ้นอารมณ์ต่างๆแต่ที่สำคัญนะคนสัญจรก็คือว่า
อ่า
เกี่ยวกับถ้าของผู้หญิงเลยนะที่เราจะพูดกันแก้อาการตกขาว
ครับ โอ
นะครับก็ขาดไม่ได้
้ ใช่ใช่นี่ตัวนี้
ประจำเดือน
ประจำเดือนผิดปกติ
ผิดปกติก็คือมาไม่สม่ำเสมอนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ เราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้นะครับในการที่เข้ากับตำรับอื่นๆได้ด้วย
อืม อืม อ่าตำรับอื่นก็มีเข้าไปปะปนได้ด้วย
นะครับ วันนี้เป็นการแนะนำ
นะครับผมแนะนำ
เฉพาะสมุนไพร รากสามสิบนะครับ
ก็
หรือนะครับ สาวน้อยร้อยผัวนี่แหละท่านผู้ชม
สาวน้อยร้อยผัว เออ
คือจะมีกี่ผัวก็แล้วแต่คนสัญจร
ครับ
จะมีกี่ผัวก็แล้วแต่
อ่า
คือเรื่องของอารมณ์นี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
โอ้โอ้ เป็นเรื่องที่ใหญ่ ใหญ่หลวงมาก
เอาสมมติว่าคุณเนี่ย น้องชายใหญ่
เออ
ไม่สมมุติแหละของคุณก็ใหญ่อยู่แล้ว
คือมันจะทำให้เราจิตใจดีอารมณ์มันก็สดชื่นไง
ของคุณใหญ่ของผมใหญ่แต่ว่าคือมันไม่มีอารมณ์อ่ะคนสัญจร
เออมันก็ไม่มีประโยชน์นะ
เออ มันก็ไม่มีประโยชน์เราก็เลยเราเราก็เลยว่าจริงๆแล้วนะครับไม่ว่าจะอาอายุที่วัยก่อนหมดประจำเดือนหรือวัยที่ประจำเดือนมีปัญหาเนี่ยนะครับวัยทองเนี่ย
อืม ครับ อืม ใช่ใช่ใช่
เราก็จะใช้สมุนไพรนะครับ ชนิดนี้
ราก รากสามสิบเนี่ยต้มดื่มบำรุงนะครับ
รากสามสิบ อ่านะครับ
เดี๋ยวเราจะบอกวิธีการต้มคือจะมากล่าวถึงว่าการมีอารมณ์
ครับ
มันมีผลดีอย่างไงคือทำให้เลือดเราสูบฉีด ตัวร่างกายทำให้ร่างกายเราก็ปรี้กระเป๋า
ครับผม อือฮึ
แล้วก็มีน้ำมีนวลขึ้นนะจริงปะจริงนะ
จริงๆนะครับจริงๆอ่าอกฟูรูฟิตที่เขาว่านั่นแหละนะครับ
อืม ใช่ ผู้หญิงที่มีน้ำมีนวลขึ้นเลยล่ะผิวผ่อง
อืม
อืม คือแทบจะไม่ต้องไปพึ่งแป้งเลยล่ะ
ครับผม
<laughs> จริง ก็สุดยอดนะครับสำหรับเนี่ย
อ่า ทีนี้อ่าส่วนส่วนในการบำบัดรักษาอื่นๆก็ท่านผู้ชมก็จะเป็นเกี่ยวกับการขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ
อ่าใช่ ขับ
แล้วก็ขับเสมหะ
ขับเสมหะแก้ไอแก้หวัด
แก้ไอถ้างั้นในยุคของโควิดเนี่ย
โอ้ อืม
มันก็สามารถที่ไปเกี่ยวกับระบบหลอดลมหายใจ
ใช่โรคทางเดินหายใจเนี่ยใช่ใช่ใช่
โรค โรคทางเดินหายใจ นะครับก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืมนี่
นะครับในการที่ จะไปเข้ากับตำรับอื่นๆก็ได้ท่านผู้ชม
ใช่ครับผม
ก็เป็นสมุนไพรทางเลือกนะครับสำหรับวันนี้
คือ คือต้มหรือว่าเราจะเอาใบ ใบเตย
ครับ
สามใบมาต้มรวมได้ทำให้กลิ่นหอมทานง่ายเพราะใบเตยเขาก็บำรุงเลือดใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็บำรุงหัวใจด้วยเออนี่ แจมแจมเลยครับ
อันนี้ก็คือรากสามสิบนะท่านผู้ชม
อ่า
เราก็จะมาพูดกันสักนิดว่านะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ชายและก็เรื่องของผู้หญิง
ผู้หญิง
สมุนไพรบางตัวมันก็จะเป็นเฉพาะของผู้ชาย
ใช่มันเจาะจง
สมุนไพรอ่าบางตัวก็ของผู้หญิง
ใช่ครับผม
แต่สำหรับนะครับรากสามสิบนี้ก็บำรุงทั้งท่านชายและก็ท่านหญิงได้ด้วย
ใช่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 
นะครับ มันก็มีส่วนที่ดีมากๆนะครับในการใช้สมุนไพรและที่เราจะเลือกใช้สมุนไพรท่านผู้ชม
อืม อ่า
เป็นอย่างนั้น
คือคือทางโจฮักนะสารคามแล้วก็คนสัญจรชาแนลนี่ก็ จะพยายามหาเฉพาะสมุนไพรที่ ใช้ได้ผลและมีประโยชน์ที่สุด นะเอามาแนะนำเพื่อนๆกัน
อ่าฮะ
อืมก็ สุดยอดนะครับคือตัวดีๆมีเยอะแต่ว่าเราจะเลือกเฟ้นเอ่อแนะนำ
บางทีเขาก็เรียกว่าผักชีช้างนะ
สุดยอด เออบางท้องที่บางบางพื้นที่เนาะ
อ่าผักชีช้างเพราะเขามีใบเหมือนผักชี
เออเคยเคยเคยได้ยินตอน สมัยที่เด็กๆนะไปเดินเที่ยวป่าเงี้ย
ถ้าหน้าฝนนะเราจะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าอ่าอยู่ใกล้ๆป่าช้านะบ้านเรานี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ในป่าช้านะท่านผู้ชมเกิดขึ้นเยอะนะครับเราก็จะ
อืม เยอะตามป่าเนี่ยเยอะ
ไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
ครับ
ว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่หน้านี้หน้าแล้งนะครับก็เขาก็พวกไม้หัวพวกเนี้ย
อืม ก็จะ
อ่าลำต้นก็จะตายไป
ก็จะละใบ
อ่า
ลำต้นก็จะแห้งเหี่ยวไปแล้วก็งอกใหม่อ้าวแล้วแล้วการกินการใช้วิธีกิน
ครับผม การกินการใช้เนี่ยคนสัญจรเราจะใช้น้อยมาก
ใช้ สิบห้ากรัมหรือเปล่า
ก็ก็ก็น้อยกว่าสิบห้ากรัมนะครับก็ประมาณห้ากรัม นะครับห้ากรัมนี้เราก็จะไปผสมกับสมุนไพรอื่นๆ
อืม เอ่อ
ไม่ว่าจะเป็นอ่ากาวคือแดง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโดไม่รู้ล้มไม่ว่าจะเป็นปลาไหลเผือก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสมุนไพรบำรุงกำลังอ่ะกำลังวัวเถลิง
ครับผม นี่
นะครับ
เอาไปผสมกันได้
ไปผสมกันได้นะครับ
ถ้ามีถ้าไม่มีก็ต้มเดี่ยวได้
เอาทีนี้ถ้าโรคภัยอื่นๆนะคนสัญจร
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขนาดเราค่อยมาว่ากันนะ
ครับ
อ่าขนาดนี้ก็ใช้ห้ากรัมอยู่แล้วนะครับในการเข้ากับสมุนไพรอื่นแต่ว่าอย่างลิซิดวงทวารเงี้ย
อืม เออเลยลืมบอกลืมพูดไปเลย
ลิซิดวงทวารอ่าลิซิอ่าไซนัสก็ได้นะท่านผู้ชมก็จะขาดสมุนไพรชนิดนี้ไม่ได้เลยในการที่จะไปเอาเข้ากับอยู่ในตำรับ
อืมต้มดื่ม สุดยอด
ผมว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะฟังโจแล้วก็คนสัญจรนะครับว่า
อะครับ
การที่จะใช้สมุนไพรชนิดนี้เนี่ย
อ่า
เข้าไปอยู่ในตำรับนะครับมันเข้าได้หลายอย่าง
โอ้เยอะมากๆด้วยตัวนี้
เพราะว่าเป็นสมุนไพรยาเย็นรสหวานชุ่ม
คือ ลดเบาหวานได้ด้วยนะ
ที่สำคัญ
เออ
ลดระดับไขมันในเลือด
นี่
ลดน้ำตาลในเลือด
ก็ได้ด้วยครับผมไม่ใช่ว่า จะบำรุงอย่างเดียวนะ
ครับ
เออสุดยอด
คือคืออ่าบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะถ้างั้นมันใช้ได้ทั้งตัวสิ มันใช้ได้ทั้งตัวท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอ่าเกี่ยวกับอ่าปวดศีรษะนะครับ
<laughs> ครับ อืม
อ่าแล้วก็ของผู้หญิงนี่ก็รู้อยู่แล้วนะครับ
จะปวดประจำเดือนอะไรอกฟู
อก อ่าอกเล็ก อ่าอกเล็กแล้วก็อ่าประจำเดือนมาผิดปกติตกขาว
อ่า ใช่ ครับผม
นะครับอย่างนี้แหละนะครับเลือดลมของผู้หญิงไม่ดี
อ่า
เป็นอย่างนั้นคนสัญจร
ส่วนมากผู้หญิงจะเป็นบ่อยคือ
เอาเวลาสามีไปใกล้ๆแล้ว
โหอารมณ์เสียฟุดฟัดฟุดอะไรอย่างนี้มีมีเยอะครับ
มีนะ ไม่ใช่ว่าพ่อสามีไม่ทำอะไรให้นะ
ครับ นั่นก็ก็หนึ่งปัญหาที่ทำให้แตกแยกหรือว่าสามีมีกิ๊กหรือบ้านเล็กบ้านน้อยอืม
ใช่เพราะฉะนั้นสมุนไพรชนิดนี้ได้ขึ้นชื่อว่าสาวน้อยร้อยผัวท่านผู้ชมก็คือว่าเขามัดใจผัว
ครับ นี่ครับผมเนี่ย ใช่มัดใจสามีได้
อ่ามัดใจสามีเป็นสมุนไพรที่มัดใจสามีก็คือว่าอกฟูรูฟิตยังไม่พอนะครับ
เออ <laughs> ครับ
แล้วก็เป็นการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศนะค่รับผู้ชายกินก็สมมติว่าอ่าผู้ผัวก็กินเมียก็กินอะไรจะเกิดขึ้นบนเตียง
ใช ความสุขความอบอุ่นในครอบครัวมันมาครับผม
ใช่ เรื่องอารมณ์ทางเพศเนี่ยท่านผู้ชมเป็นเรื่องที่
ใช่ เป็นเรื่องใหญ่เลยล่ะ
ละเอียดอ่อนแล้วก็สำคัญ
ตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆด้วยสำคัญกว่าอย่างอื่นเลย
สำคัญมากๆบางคนบอกว่ายี่มาฟังสองช่องนี้แบบพูดแต่เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่นะครับ
<laughs> โอ้เป็นเรื่อง
คือคุณต้องมองกลับไปว่า
อ่า
มันเป็นเรื่องจริงนะครับ
ครับผม
คือไม่ต้องโลกสวย
อืม ไม่ต้องโลกสวยไม่ต้องอ่ามโน คือ คนไทยมันเป็นอย่างนั้นเยอะไง
ครับ
ถึงก็การแตกแยกมันก็เกิดขึ้นเยอะ มากเลย
คือไอ้เรื่องอารมณ์ทางเพศเนี่ยท่านผู้ชมเพราะว่า
อืม
เรื่องเกี่ยวกับบำรุงร่างกายเนี่ยมันเป็นอะไรที่
ครับผม
ดีมากๆนะครับ
โอ้สุดยอดนะ
สำหรับหญิงและชายสำหรับสมุนไพรชนิดนี้เพราะว่าอย่างอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้นั่นน่ะ
อ่า ครับ
สมุนไพรสำหรับผู้ชายก็ผู้ชายสำหรับสมุนไพรสำหรับผู้หญิงก็ผู้หญิงแต่อันเนี้ยมันรวม
เน้นๆกระตุ้นช่วยกระตุ้นอารมณ์ทั้งชายและหญิง
รวมเข้าด้วยกันเน้นๆเลย ครับ
นี่แต่ว่าสำหรับหญิงก็จะมีมากหน่อยเกี่ยวกับเรื่อง ประจำเดือนผิดปกติ
อ่าฮะ
เดือนนี้มาน้อยเดือนต่อไปมามาก หรือว่ามากเกินไปอีกแหละ
ครับครับ
นี่ สุดยอดนะครับก็จะช่วยบำรุงเลือด
อ่าฮะ
นะเป็นหลักใหญ่ก็
ทีนี้คนสัญจร อ่าบางคนบอกว่าเอาไปต้มเดี่ยวได้ไหม
อืม
มันก็ต้มได้นะท่านผู้ชมถ้าทำเป็นชา
ใช่ใช่
อ่าทำเป็นชา
คือต้องตากให้แห้งแล้วก็เป็นชา
ตากให้แห้งก่อนแล้วก็เอาชิ้นนิดเดียวนะครับ
คือ อย่างขนาดเนี้ย เราก็ตัดครึ่งสับสับสับไปทำเป็นน้ำชาเออ
อ่าฮะ ชาได้นะครับ
ต้มพอเดือดหน่อยก็ลงมาดื่มเป็นชานะ
อย่าใส่เยอะนะท่านผู้ชมอย่าใส่เยอะนะครับ
คือ ก็ประมาณเนี้ยชิ้นประมาณเนี้ยไปต้ม
อ่าอันนั้นเขาเรียกว่าทำเป็นชาคนสัญจร
อืม
แต่ว่าถ้าเข้าถ้าเข้ากับตำรับอื่นๆก็คือเราก็ใช้ส่วนที่ประมาณห้ากรัมไปเข้ากับ
เอ่อ ใช่
ตำรับอื่นๆยาอื่นๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ <laughs>
เขาเรียกว่าเป็นตัวช่วยที่อย่างดี
อ๋อ คือเป็นตัวเสริม กับยาตำสำหรับหนึ่งตำรับหนึ่งเนี่ยมันก็หลายตัวเนาะ
ทีนี้กินอย่างไรคนสัญจรถ้าสมมติว่าเราเอาเข้าไปสู่อยู่ในตำรับอ่า
ตัวนู้นเออ อืม
อ่าอกฟูรูฟิตหรือนะครับบำรุงร่างกายกระตุ้นอารมณ์ทางเพศเนี่ย
ครับผม
ก็คือเช้าแก้วเย็นแก้วก็พอนะครับเช้าแก้วเย็นแก้ว
อืม คือแก้วไม่ต้องแก้วใหญ่แล้วแก้วประมาณนี้ก็ได้ครับผม
เอ่อแก้ว อ่าสักแก้วกาแฟก็ได้นะครับเราไม่ซีเรียสนะครับ
ใช่แก้วกาแฟก็ได้ คือ บำรุงดีแน่นอนแต่ว่าให้มันช้าๆค่อยๆไป
ครับผม
คือดื่มมากเกินไปปริมาณมากร่างกายเราจะปรับตัวไม่ทัน
รับไม่ค่อยไหว เอาอย่างนี้คนสัญจรเราพูดแต่เรื่องทางดี
อืม ครับ ครับ
เรามาพูดถึงเรื่องทางลบบ้าง
อ่าทางลบเช่นว่า
ถ้ากลุ่มใดไม่ว่าหญิงหรือชายที่อยู่ในกลุ่มของความเสี่ยงการที่จะเป็นมะเร็งทุกชนิด
อ่า ครับห้ามดื่ม
ห้ามใช้สมุนไพรชนิดนี้นะครับ
อืม
ท่านผู้ชมฟังใหม่นะ
เออ
ก็คือหากกลุ่มผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับอยู่ในกลุ่มวัยที่อ่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอ่ะ
อืม เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง
กลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง
ครับผม
อ่าถ้าไปตรวจแล้วว่าเอออาจจะเป็นมะเร็งนะแต่เราไม่รู้ว่ามะเร็งไหน
อ่า ครับ
นะครับหรือคนที่เป็นมะเร็งอยู่แล้วนะครับห้ามใช้สมุนไพรชนิดนี้
อืม ใช่ใช่
เป็นอันขาดนะท่านผู้ชม
แล้วก็กลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรโรคหัวใจใช่ไหม
ครับ
เออนั่นก็ห้าม เราต่อไปเราจะห้ามเลยดีกว่า
คือคือพูดคือพูดง่ายๆมันเป็นมันเป็นอ่าสมุนไพรเกี่ยวกับกระตุ้นเนี่ย
กระตุ้นหัวใจมันจะทำงานแรงขึ้นอ่ะเออ
กระตุ้นหรือบำรุงกำลังเนี่ย ใช่พวกพวกไตพวกอ่าพวกไตพวกอ่าหัวใจเนี่ยเขาจะไม่ใช้และในกลุ่มเสี่ยงที่อ่าจะก่อให้เกิดเป็นโรคมะเร็งเนี่ยทุกมะเร็งนะท่านผู้ชม
เออ ใช่ อืม ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านม
แล้วก็ แล้วก็อีก
มะเร็งอื่นๆ
ใช่แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มที่ตั้งท้อง
อ่า
นี่ก็ห้าม
สตรีสตรีมีครรภ์ห้ามกิน
จะทั้งสมุนไพรทั้งยาแผนปัจจุบันล่ะ
ครับห้ามกินอยู่แล้ว
ห้ามเลย ครับผม
นะครับ
<laughs> นี่
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่เรามาบอกวันนี้นะท่านผู้ชมวันนี้อากาศเย็นสบายๆนะครับแต่ว่าสายๆอาจจะร้อนนะครับ
ครับผม ครับ เอออากาศ น่าจะร้อนหรอกเพราะว่าเมฆเมฆไม่มีอ่ามีอะไรแถมท้ายไหม
เออ เราก็เอามาสรุปกันสักนิดนึงก็ได้นะครับ
ครับผม จบ
คือสมุนไพรชนิดนี้นะครับขึ้นชื่อว่านะครับสาวน้อยร้อยผัว
ใช่
หรือรากสามสิบนะครับ
ครับผม
ใช้ได้ทั้งหญิงและชายนะครับในการบำรุงร่างกายบำรุงกำลัง
กระตุ้นอารมณ์
นะครับ บำรุงท่านชายยังไม่พอท่านผู้ชมกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ ผู้ชายและก็ผู้หญิง
อ่
นะค ครับ
นี่ครับ
ส่วนนะครับผู้หญิงเนี่ยอกฟูรูฟิตเนี่ยท่านผู้ชม
อืม อ่า
ก็ใช้สมุนไพรชนิดนี้นะคะนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับว่าเต้าเล็ก
อืม
นะครับ แล้วก็อารมณ์ที่มีความต้องการทางเพศเนี่ยน้อยเกินไป
เอ้ย ใช
ก็สามารถมาใช้สมุนไพรรากสามสิบหรือสาวน้อยร้อยผัวได้
่ เพื่อกลับมาเป็นสาวๆอีกครั้ง
อ่า ประจำเดือนมาไม่ปกติ
<coughs> ใช่ครับผม
นะครับ ตกขาว
อืม
แล้วก็พวกกลุ่มใบทอง
เออนี่สุดยอดเลยอืม
คนสจรเอออย่างนั้นแหละ
สุดยอดครับ
นะครับ เอาถ้าเกี่ยวกับร่างกายอื่นๆนะครับ
<laughs> อืม
ก็จะเป็นเกี่ยวกับแก้อาการไอเป็นไข้
แก้หวัด
นะครับ แก้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล
ขับเสมหะ
แล้วก็ขับเสมหะขับลมในช่วงท้อง
ใช่ครับ ใช่
นะครับ
สุดยอด
ปอดพิการตับพิการ
โอ้เยอะเยอะครับตัวนี้
ได้มากเลยนะครับปอดปอดพิการตับพิการน่ะ
อืม สี่สี่สิบอาการที่เขารักษาได้
ใช่ครับเขาก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้เข้าไปอยู่ในตำรับนะครับ
อืมนี่ครับ ใช่ครับผมหลายๆตำรับเลย
เราก็อ่าเราก็พูดให้การฟังนะครับว่าแล้วแต่ใครจะอ่าเป็นการศึกษาคือฟังจากโจฮักนสารคามและคนสัญจรเนี่ยก็ไปสามารถไปต่อยอดได้ว่าเอ๊ะเขาไปเข้ากับตำรับนี้อ่าเขาใช้เท่านี้
อืม ครับ อืม ใช้นู่นนี่นั่นร่วมไหมอะไรอย่างนี้ก็หาข้อมูล
นะครับ อ่าไปศึกษาให้ดีๆนะครับผม
ครับผมก่อนใช้
อ่าก่อนใช้นะครับ
ครับครับ อืมนี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการใช้สมุนไพรนะครับ
สิ่งดีๆอ่า
ก็เป็นทางเลือกและก็ให้มีสติในการใช้นะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็ให้ระมัดระวัง
ให้มีสติในการเสพ โซเชียลหรือว่าการดูใน
ครับ
YouTube นะครับให้มีสติว่าควรไม่ควร
เราก็
สำหรับสมุนไพรนู่นนี่นั่น
เราก็สามารถไปต่อยอดได้นะครับผม
ใช่ครับผมอืมไม่ว่ากัน
จาก โจ นะครับภาคหน้าสารคามและ
คนสัญจร Channel นะครับ
รากสามสิบหรือสาวน้อยร้อยผัว
นี่ครับ
กระตุ้นอารมณ์ทั้งทั้งผู้ชายผู้หญิง
ครับผม
นะครับอารมณ์ทางเพศนี่แหละครับ
นี
ได้อ่ย่างดีเยี่ยมท่านผู้ชม ช่างงัดดักเลยแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ